ตอนสมเด็จพระปิยมหาราช ยังไม่ถ่ายอีกเหรอวิเชียรมาศฉันยิ้มจนเหงือกจะแห้งหมดแล้วนะ
ฉันก็ตั้งท่าจนแข็งไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
รอเดี๋ยวสิ อยากได้รูปสวยๆก็ต้องใจเย็นๆ
นี่สีสวัสด์ทำไมมีดอกไม้มากมายมาประดับที่นี่ล่ะ
ประชาชนเขานำมาถวายสักการะบูชาสมเด็จพระปิยมหาราชไงล่ะ
นี่คือพระรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ใช่หรอ
ก็พระองค์เดียวกันนั่นแหละ สมเด็จพระปิยมหาราชหมายถึงพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เป็นที่รักของราษฎร พระราชกรณียกิจที่สำคัญคือการปฏิรูปประเทศได้แก่การปฏิรูปการปกครองให้ทันสมัยมีการจัดตั้งสุขาภิบาลเพื่อดูแลสุขอนามัยของประชาชนและทรงปฏิรูประบบกฎหมายและการศาลให้ทันสมัยแบบตะวันตกรวมทั้งระบบการศึกษาทรงให้มีการตั้งโรงเรียนทั่วประเทศและพระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทรงวางแผนปลดปล่อยลูกทาสให้เป็นไทยซึ่งนำไปสู่การยกเลิกทาสในเมืองไทยทั้งหมดในรัชสมัยของพระองค์มีการคุกคามของจักรวรรดินิยมตะวันตกคืออังกฤษและฝรั่งเศสทำให้ไทยต้องเสียดินแดนหลายครั้งแต่พระองค์ยังคงรักษาเอกราชไว้ได้เพียงชาติเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้โห พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายเหลือเกิน
และทุกวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์จึงมีพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรและประเทศ
ประเทศไทยของเราเนี่ยโชคดีนะที่มีพระมหากษัตริย์เก่งถึงเพียงนี้
แล้วพบกันใหม่นะคะ
แล้วพบกันใหม่นะครับ